รถไฟเลยรถไฟเลย แล้วรถไฟ สวยมาก เดี๋ยวเลิกพามียาเนาะ ให้หาเลอสภาทาชมพู กว่าวิวเนาะ กว่าสภา ซูมกิจนะ กว่า ตะเลอแกตาพอเนาะ อะไรของกว่าเลยตาปูนะก็พาชมพาชมให้หา
ต้นกะเพราใหญ่มากนะ
แล้วก็นี่สิไม่ค่อยนั่น อ๋ออันนี้เป็นราคาสวย เหมือนคนไม่มาเที่ยวแล้วหยุดหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ค่อยมีคนนะ
ไม่มีข้างไหน จะเปิดเข้ามา
ไม่ใช่จะมีใคร
หาเลสภาขาวทาชมพูเนาะ กิจนา บรรยากาศ แล้วเราสนากอบ ตะเราดอลือญาพอย เสียญาพอชาเสียนะอะไร เขียวเลยหาเลยแบบ ว่าชาได้ยัง ฉันรู้ชิ้นฉันรู้มีเนาะอ่านตามสร้าง ก็เลยเนาะต่อมาตะเลยว่า เพื่อนญาพอชา เพื่อนญาพอชา โอ้สะพาน มันเป็นยังไงหายนะเรื่อยๆ บรรยากาศเย็นตอนนี้ อากาศดีดี โลรักสะพานขาวทาชมพูแม่ทา เก้ากิโลได้ไหม โอ้บรรยากาศหมอนเลยทั้งคนดอนเนาะ นี่สวนลมโคจูเนี่ย เลยเฮียยาโพชาแท็กซี่ชี วิวกว่า วิวกิจนะโอ้ กว่ากว่า โอ้กว่าพระบุดอก พระบุดอกละออดมา <laughs> มาญาโพอูญาโพพัดโด ญาโพพัดโดญาโพพัดโด วิวเลยนะเลยสนามกอล์ฟตีกอล์ฟตีกอล์ฟเจอรถไฟกระแฮดที่รถนะฟิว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 อะไรคือชนะลูดโหดนะแกสเลมุคุจูมุกุแฮมุคุพูละมือมือแม่เนาะพอวิวเท่านะเออเออโอ้ดอดูโอ้ตัวใหญ่มากพาโดพาโดอาชาชินเลยนะโอ้ว้าโอ้ดูดูดูอร่อยบุฟเฟ่เลยนะตอนพี่ต้องบอกแล้วว่าเราเลื่อนละว่าเราแน่ว่าเป็นยังเจียวยาพยะ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่เลยว่าพันโดนะพอธรรมชาติธรรมชาตินะนี่พอธรรมชาติพอปลาและปลาสวายหรือเปล่า <laughs> ปลาสวายปลาตะเพียนเออปลาตะเพียนโอ้มุคุจูลี่ฝนมาแล้วปะเปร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 มีบรรยากาศนี่จะน่ายิงคนเลยคนเลยว่ากาแฟเมื่อคอนบรรยากาศที่นี่ก็หมดเละชิวๆรถไฟเลยรถไฟเลยโอ้รถไฟให้เลยเนาะกว่าเนาะรถไฟรถไฟมาแล้วเป็นยังขอโดดก่อนเลยเนาะมาแล้วมาแล้วนุ่นเฮลเฮลเฮลพอพี่ได้เลยครับน่ามาแล้วรถไฟสวยมากสวยมากสวยมากจะนะคือจะนะ ว่ามันคุยจุลีคุยละมือมือมือแม่มันบรรยากาศดีนะ ไปพาชมพาชม ว่ามากา มากาสำรวจแกลเนาะ ไปแล้วฟิว ว่าแล้วก็กว่าดิ มาโอ้ละตารารถไฟอะไรไป ตลาดรถไฟอะไรไป เวลาหาเราะเนาะ สะพานทา สะพานขาวทาชมพูเลย กรุงเทพเชียงใหม่ <laughs> ในทอกวัดเท่าดอก ให้ตอนนี้บรรยากาศดีดี มโกโอเลถ้าเขาดอนโดลมโก ว่าตอนเลยเก็บจ้า ถ้าเขารออุปชาเรากว่าเราวิว กว่าเราวิวนั่นเลยละเลิกแกสภาขาวแล้วเนาะ โอ้ มันสวยมาก อืม โอ้ดอกลอโอ้ดอกลึกลอยเอ้ ธรรมชาติธรรมชาติ เราดอกต่อทีเนาะ นี่ไงต่อที ก็เลยบะ พันชมพันชม เจ๊เจ๊ บรรยากาศดีเวอร์ ชนะก็ชนะ สะพานไหมยาว แปดจุดเจ็ด เตระและสองพันสี่ร้อยหกสิบสองปี เปื่อนนี่แหละที่ยาวเนาะและคำนวณกันเนาะ <laughs> ประมาณมออีแล้วเนาะตอนนั้นทะเล อี พี หน้าแล้วเนาะ สวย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 